เชื่อเลยว่าฟุตบอลไม่เคยห่างหายไปจากชีวิตเด็กๆเหล่านี้ เขาเปลี่ยนเอากระแสนั้นเป็นความดี ชื่นชม เชิดชูพวกเขาและจดจำพวกเขา ฟุตบอลไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์แต่มันเกิดมาด้วยความรัก และวันนี้เราเห็นพวกเขาเตะเราก็มีความสุขและเต็มไปด้วยความรัก ส่งเสียงดังๆให้กับหมอนทองวิทยาอีกสักหนึ่งทีหน่อยเลย พรุ่งนี้พวกเขาต้องเดินทางต่อ พรุ่งนี้พวกเขาต้องเดินทางต่อไปทำหน้าที่ของตัวเอง เขาแวะมาเจอพวกเราเหนื่อยมาก ผมเชื่อว่าต้องมีคำพูดว่า ดึกขนาดนี้แล้วทำไมไม่ให้เด็กไปนอน ก็พวกเขามีความสุขบ้านมึงเลยให้ไปนอน แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่ผมบอกไว้ว่าคนคนเดียวไม่มีทางที่จะทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ คนหลังเวที ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ทั้งหมดคือพลังที่ยิ่งใหญ่ของชาวน่านส่งเสียงดังๆให้กันและกันหน่อยเลย